กดติดตามและกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้ย นี่มันเพิ่งจะ2 ทุ่มเองอะแต่เราก็เริ่มง่วงแล้ว เดี๋ยวงีบหลับสักหน่อยดีกว่า สัก4 ทุ่มค่อยตื่นมาอาบน้ำ ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้นะรู้สึกปวดคอผิดปกติ อย่าคิดมากเพื่อนเรามันก็บ้าประสาท หาว่ามีผีตาม เฮ้ยอย่าไปฟัง โอ้ยนอนนอน ขอนอนงีบหลับสักแป๊บนึงนะ โดนผีอำทำยังไงดีคะ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนอิติปิโสอิติปิโสอิติปิโสอิติ ไปหรือยังอะผีอะ อีผีหมูอีผีหมาอีผีแมวอีผีดำอีผีพุงใหญ่ ออกไปเลยอีผีบ้าออกไปนะออกไป ออกไปเลยผีบ้ามีไงข้าจะแช่งเองนะขอให้เองโดนยุงกัดขอให้หมากัดตูดขอให้แมวกัดตูดขอให้แมวเลียหูขอให้งูกัดไข่ขอให้โดนขโมยตังไอ้ผีบ้าข้าจะแช่งเองให้เองสอบตก ให้เองขี้มูกไหลไม่หยุดไปลงนรกซะ ไอ้ผีบ้า เฮ้ยอย่ามาอำเขาเลยนะตัวเองผีทะเล ไอ้ผีบ้าไปไกลๆเขาเลยนะผีน่ารักผีพุงใหญ่ ผีแก้มยุ้ยผีดำเหมือนถ่านไปไกลๆนะคะตัวเองอย่ามาอำเขาเลยนะตัวเองพี่ผีอยากกินอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้อีฟจะไปทำบุญตากบาตรซื้อพิซซ่า KFC สเวนเซ่นทุเรียนขนุนไปให้พี่ผีนะโมจิหยดน้ำก็อร่อยอร่อยเดี๋ยวพี่ผีอย่ามาอำเขาเลยนะพี่ผี
Okay. หน้าหนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างกะโสดอีหลีบ่แม่นเศรษฐี
โอ้ยอย่าอำอย่าอำออกไปออกไปห้ามรบกวน โอ้ยสบายก้นเลย เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 7 วิธีแก้อาการผีอำ <laughs> อาการผีอำนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออาการที่เราเป็นอัมพาตครึ่งตัวนะคะ เกิดจากที่เรานอนหลับเป็นระยะเวลานานนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยเลือดไหลเวียนไม่ทั่วร่างกาย หรือว่าเลือดค้างหรือเป็นตะคริวตรงบริเวณช่วงนั้นนะคะ พอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เลยจะเกิดอาการเหมือนกับขยับร่างกายไม่ได้ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะคิดไปว่าเราเกิดผีอำแต่ที่พี่อีฟพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นคำอธิบายในทางหลักวิทยาศาสตร์ แต่ถ้าเป็นบ้านๆอย่างเราหรือว่าแบบพี่อีฟอย่างเงี้ยหรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะมีความเชื่อว่าเป็นอาการที่วิญญาณอะไรสักอย่างเนี่ยมาทับร่างนะคะ ประมาณนี้แหละ น้องๆนะคะ ใครบ้างที่เคยมีอาการผีอำเคยแก้ด้วยวิธีอะไรบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่อีฟด้วยนะ ถ้าพี่อีฟมีพูดอะไรที่ไม่ถูกต้องหรือว่าอาจจะไม่ถูกหลักก็สามารถมาแก้ไขแล้วก็มาแนะแนวได้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ